เปิดดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นเดือนที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตถาโถมเข้ามากลับมามีความสุข มีสังคมที่ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมษนะครับทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ ได้เวลาแล้วครับเดือนพฤษภาคมจะเป็นเช่นไรหลังดาว ใหญ่ย้าย3ดวงเลยนะครับ เรียกว่าส่งผลดีกับเราเยอะแน่นอนช่วงที่ผ่านมาผมเข้าใจครับชาวเมษอึดอัดติดขาดป่วยเจ็บ เงินทองก็ไม่ค่อยเข้าเป้าอีกโอ้โหโดนหลายเรื่องเลยความรักก็ไม่ดีนี่แหละครับพฤษภาคมนี่คือจุดเปลี่ยนครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับว่า5เรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็เลขนำโชคเรียกว่าให้ไปก็ถูกติดๆกันมาหลายงวดแล้วนะครับ มาเริ่มที่การเงินและโชคลาภอันนี้ต้องขอเริ่มที่โชคลาภแล้วล่ะเพราะดาวราหูครับเด่นมาก ราหูคือดาวเจ้าเรือนลาภะได้เกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงในรอบ18ปีเลยนะเพราะนั้นใครอายุเกิน18ไปแล้วหรือ40 50ขึ้นไปเนี่ย ดูย้อนหลังได้เลยลบไป18ปี2550อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นเช่นไรจะกลับมาดีอย่างนั้นอีก นะหรือแน่นอนโชคลาภก็แปลว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหาเงินหาทองได้ง่ายขึ้นเสี่ยงโชคแล้วก็มีเกณฑ์ถูกมากขึ้น โชคลาภเป็นดาวราหูนี่ซื้อใกล้ๆกับที่ลมพัดใกล้ๆที่เขานั่งใกล้ๆแอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะพัดลมอะไรอย่างเงี้ยซื้อในที่ที่โอเพนเปิดโล่งหรือซื้อจากโลกออนไลน์ก็ได้เนี่ยได้หมดนะครับจะเอาเทคนิคเคล็ดลับเสริมนะ แต่ที่แน่ๆก็จะมีโชคมีลาภมากน้อยขึ้นอยู่กับบุญเก่าก็คือดาวตอนเกิดของท่านท่านโชคลาภเดิมถ้าเป็นเกษตรเป็นราชาโชคเทวีโชคอะไรแบบเนี้ยมักจะมาเยอะนะครับแต่ถ้าเดิมเป็นนิดเป็นปะเป็นกาลกินีอริมรณะวินาศใช่ไหมมันก็ลดหลั่นกันออกไปนะแต่ที่ให้รู้แหละโชคลาภคุณจะเด่นจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์และที่สำคัญมาแบบก้อนใหญ่เลยนะ5พฤษภาถึงวันไหนรู้ไหมครับ19พฤษภาครับ เพราะคัมภีร์โหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าภิควณะโชคใหญ่ในชนสาพระเสาร์ต้องราหู ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ราศีกุมเนาะราหูครับวันที่5พฤษภายกมาเจอพระเสาร์พระเสาร์ต้องราหูได้เกณฑ์โชคใหญ่ไงเห็นไหมก็จะอยู่อย่างเงี้ยถึงวันที่19ดาวเสาร์ก็ย้ายออกเห็นไหมก็จะเบาลงแต่ราหูยังอยู่ในเรือนลาภะนะเห็นไหมคือโชคลาภยังอยู่แต่ถามว่าก้อนใหญ่ก้อนโตเหมือน big project หรือ big lot หรือรางวัลใหญ่หรือ เรียกว่าโชค2เด้งเฮง2ต่อก็ได้เนี่ยอาจจะมาในวันที่5ถึง 19 พฤษภาคมงวด16 พฤษภานี่น่าจับจ้องเป็นอย่างยิ่งนะครับเห็นไหมโอ้โหเสาเจอราหูดีมากเลยเพราะนั้นก็ลุยทำหรืองานการมันจะรุ่งเรืองหรือทำอะไรมันจะดูดีไปหมดโอ้ถ้าดาวโชคลาภมาช่วยเราดวงหนึ่งนะยิ่งถ้าดาวโชคลาภเดิมท่านเด่นอยู่แล้วอีกนะหรือมีดาวกระจุกอยู่ในเรือนโชคลาภนะ มีสิทธิ์จะได้อะไรดีๆอีกหลายอย่างนะครับเพราะนั้นบอกเลยให้เป็นขวัญและกำลังใจว่าจากนี้ไปคุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองได้มากขึ้น นะครับทำอะไรก็ง่ายขึ้น ทำน้อยได้มากพูดอย่างนี้เลยนะครับ นะฝากไว้เลย และที่สำคัญก็คือในเรื่องการเงินก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์ในห้วงช่วงที่ผ่านมาก็ อยู่ในเรือนวินาศและแถมก็เดินถอยหลังวิปริตเห็นไหมมันก็ไม่ค่อยเข้าเป้า แต่เดือนพฤษภาเนี่ยดาวศุกร์เดินดีแล้วนะแค่ยังอยู่ในเรือนวินาศและแค่ยังเจอดาวเสาร์ประกบ ดาวราหูประกบครับโทษทีแต่ว่าราหูไปวันที่เท่าไหร่5ถึงเท่าไหร่5ถึง19เพราะ19ดาวเสาร์มาเป็นคู่ศัตรูกันก็แปลว่า ก็อยากให้ฉกฉวยช่วงเวลาดีๆครับ5ถึง19เนี่ยไปลงมือทำอะไรมีเกณฑ์จะได้เงินได้ทองมากมายหรือทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแก้ปัญหาเยอะหน่อยก็จะได้ตังค์เห็นไหมก็เพราะดาวการเงินเราอยู่ในมุมนี้แต่ที่แน่ๆคือดาวพุธครับมาทับตัวเราแล้วก็คือวันที่เท่าไหร่ครับวันที่1พฤษภาคมถึงเท่าไหร่17พฤษภาคมพุธทับตัวแปลว่าการพูดการขายเจรจาจะมีน้ำหนักจะดีพูดแล้วมีคนฟังจะพอขายได้ได้เงินได้ทองเพราะที่ผ่านมาพุธไปอยู่ในเรือนวินาศครับในเดือนเมษายนมันก็เลยพูดไปไม่มีใครฟังนะครับยอดขายไม่มา แต่หลังจาก1พฤษภาลุยเลยและหลังที่17พฤษภายิ่งดีครับเพราะจะมีดาวพุธไปรออยู่ในเรือนการเงินปากพารวยเจรจาพารวยไลฟ์สดพารวยติดต่อสื่อสารค้าขายเดินทางโซเชียลมาจากเดือนสหัชชะสหัชชะก็แปลว่าเดินทางไงเข้าสังคม communicate ได้ตังค์แล้วดาวอาทิตย์อีกก็มาวันที่15เห็นไหมครึ่งเดือนหลังเนี่ยการเงินสะพัดบอกเลยอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะโปรเจกต์โครงการลูกบริวารให้เงินได้จากเด็กได้เสี่ยงโชคจากเด็กก็ได้เด็กพารวยเทพที่เป็นเด็กกุมารเทพพิไข่อะไรล่ะพระพิฆเนศปางเด็กอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆจะได้ตังค์หรือลูกบอกเลขหรือลูกเอาเงินมาให้เราเลยถ้าลูกโตแล้วหาเงินได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดีๆทางนั้นเลยนะ ครึ่งเดือนหลังนี่การเงินคึกคักแน่นอน ถึงแม้ดาวการเงินจะไปเจอดาวเสาร์เสาร์ก็มาจากการงานไงเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนนะอย่าไปมองว่าเป็นวินาศเป็นคู่ศัตรูแล้วมันจะ ไม่ได้อะไรเลยได้สิก็ดาวจรมันเข้าไปอยู่แล้วถ้าของเดิมท่านดี อะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์จะได้เยอะครับขอให้มุ่งมั่นตั้งใจขอเรื่องเดียวอังคารท่านน่ะ ได้ตำแหน่งเป็นนิดก็แปลว่าขี้เกียจไม่ขยันทำตามอารมณ์ ขอเลยอย่าทำแบบนั้นถ้าอยากรวย ขยันสู้ลุยทำเต็มที่เลยเพราะดาวเรามาดีแล้วโชคลาภก็เด่นแล้วตั้งแต่วันที่5น่ะ นะแล้ว5ถึง19อีกทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนี่ยถ้าฟังก็ต้องอย่างนี้เลยและพอเข้าที่27พฤษภาคมอีกดาวเกตครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาอยู่กับตัวเราอีกเส้นแรงลางสังหรณ์แม่นฝันแม่นออกตรงหรือคาดการอะไรไว้ก็จะเป็นอย่างนั้นหรือไปมูไปไหว้เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดี นะบวกกับดาวพฤหัสอ่ะเข้าเรือนสหัชชะก็หมายถึงอะไรเดินทางพบปะเจรจาได้สังคมใหม่ได้กัลยาณมิตรใหม่ได้อะไรดีๆมาที่มันจะแปลเป็นเงินได้เพราะอะไรเพราะสหัชชะไปอยู่ในเรือนการเงินหลังวันที่17ไงเพราะนั้นต้องไม่อยู่กับที่ถ้าอยู่กับที่ก็ต้องโทรต้องแชทต้องไลน์ต้องไลฟ์สดต้องออนต้องสื่อสารนะแปลว่าสื่อสารแล้วจะได้ตังค์ สื่อสารแล้วจะดีนะครับฝากไว้นะเพราะนั้นโชคลาภมาการเงินคึกคัก พูดมากได้มากพูดน้อยได้น้อยทำน้อยได้น้อยเลยนาทีนี้นะแล้วคุณธัญพลกุลยะก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยผมซื้อตามความฝันแฟนนารีอุปถัมภ์จริงๆขอบคุณเห็นไหมผมพูดอะไรไปทำตามนี่เหอะมีเกณฑ์จะถูกเหมือนท่านนี้ก็ถูกมาแล้วแล้วท่านนี้ก็รีวิวครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากประทับใจมาก่อนเลยให้คำแนะนำดีแล้วก็ดูแม่นด้วยเป็นหมอดูคนอื่นรีบผมไม่รีบไงเพราะผม full time ขอบคุณมากประทับใจสุดๆเลยใครอยากได้อย่างนี้จองคิวมาได้เลย add ไลน์ @เกตเทวา65นะครับ มาดูการงานเนี่ยต้องบอกว่าช่วง5ถึง19แล้วกันนะครับ ดีมากเลยนะเพราะดาวเสาร์ดาวการงานไปเจอพระราหูคู่มิตรในเรือนโชคลาภอ่ะงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่มาแปลว่าถ้าใคร เป็นงานที่ลักษณะแบบ นายตัวเองแล้วกันเนาะแบบหรืออิสระฟรีแลนซ์เนี่ยทำเยอะๆขยันเยอะๆเลยทุ่มสุดตัวเลย5ถึง19เนี่ยจะได้โปรเจกต์ใหญ่จะได้ดีนะครับหรือใครทำงานประจำก็โชว์ผลงานเลยขยันเลยนะครับแต่ถ้าหลังวันที่อะไรครับ19พฤษภาไปแล้วเนี่ยดาวการงานจะเข้าเรือนวินาศเจอดาวศุกร์ไปเจอคู่ศัตรูเห็นไหมมันก็จะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างหรือจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วถ้าที่ผมเห็นนะชาวเมษเนี่ยบางคนจะขยายกิจการเคยทำ A จะเริ่มไปทำ B หรือเป็น A A.1 A.2 อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หรือบางคนก็จะเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนได้เลยหรือบางคนก็จะเรียกว่าออกจากลูกจ้างมาเป็นนายตัวเองเห็นไหมก็จะมีบริบทของการปรับเปลี่ยน หรือจัดโต๊ะทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะดี นะครับก็เข้าเรือนวินาศแต่ก็อย่าได้หวั่นไปเพราะเจ้าเรือนวินาศคือดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนสหัชชะสหัชชะดาวพุธไปลอยในเรือนการเงินเนี่ยถ้านับตามดาวเลยนะเพราะย้ายเลย19พฤหัสก็ย้ายแล้ววันที่13เสร็จแล้วดาว พุธอีกเห็นไหมเจ้าเรือนสหัชชะก็ไปอยู่เรือนการเงินตั้งแต่วันที่17แล้วรอเลยแปลว่าเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วได้ตังค์ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างเปลี่ยนแพลตฟอร์มก็ได้อะ หรือเปลี่ยนเทคนิควิธีการพูดวิธีการนำเสนอหรือเปลี่ยนงานได้หมด นะครับไม่ต้องกังวล นี่ให้ไว้แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปดาวเสาร์การงานเราอีกนะแบบเจาะลึกตามวันเกิดและตาม ดาวเสาร์ตอนเกิดโอ้โหมีละเอียดรอฟังได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็มาดู รีวิวกันบ้างขอบคุณอาจารย์เกตค่ะได้ปรึกษาดวงชะตาไปทางไหนดีอ่านตามดาวเหมือนรู้จักเรามาก่อนนะแต่จริงไม่รู้จักนะไม่เห็นหน้ากันด้วยเพราะดูทางออนไลน์แม่นนะคะปรึกษาดีแล้วก็ไม่เร่งไม่รีบอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าดูละเอียดไม่รีบเหมือนกันดูจนไม่มีอะไรถามอาจารย์ยังอ่านดวงไม่หยุดเลยค่ะเห็นไหมเพราะนั้นถ้าดูดวงแม่นๆต้องดูดาวตอนเกิดนะที่ผมทำนี่เป็นดาวจรถ้าอยากรู้จริงๆก็ add ไลน์ @เกตเทวา65แล้วก็จองมานะครับแล้วก็เรียกว่าโอนมาได้เลยเพราะว่าผม full time บางทีก็ ได้ดูเลยหรือบางทีก็ไม่เกิน24ชั่วโมงนะครับนี่เห็นไหมมันดีอย่างนี้นะหรือถ้าท่านใดอยากให้การงานท่านเจริญรุ่งเรืองเอาผมไปออกอีเวนต์ได้ครับอีเวนต์สายมูอย่างรถอีซูซุที่ผมไปออกเนี่ยโอ้โหพูดบนเวทีแล้วก็รับดูดวงต่อใครจองรถ ซื้อรถ ได้ดูดวงฟรีเจาะลึกโอ้โหเป็นไง ขายได้เป็น10เป็นร้อยคันเลยนะวันนั้นน่ะได้เกือบ100 ล้านนะครับบอกเลยนะอยากรวยแบบนี้ติดต่ออาจารย์เกตเทวาได้ทั้งส่วนตัวหรือทั้งบริษัท Business นะครับ B2B ได้หมด ต่อมาเรื่องความรักครับ ความรักก็ดาวศุกร์ไงดาวศุกร์ยังอยู่ในเรือนวินาศแหละแต่ก็ดูมุมดาวแล้วมันดีขึ้นเบาลง แล้วมันจะดีมากๆตอนดาวราหูออกอีกนะก็คือ5ถึง19เพราะหลังที่19ดาวเสาร์มันเข้ามาไงมันก็จะปวดหัวหน่อยนะหรือแฟนทำงานเยอะไม่มีเวลาให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือจะทุกข์เพราะความรัก ก็เรียกว่าประคองประคองไปก่อนนะครับอย่าไปคาดหวังมากนะเดี๋ยวมิถุนาจะดีขึ้นแน่นอนเพราะดาวศุกร์ย้ายบอกกันก่อนเลยเห็นไหมแต่ที่แน่ๆดาวพุธเราเด่นแล้วนะช่วงวันที่1พฤษภาคมเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าจะคุยจะเคลียร์อะไรกับแฟนก็คุยได้เลยนะครับจะเป็นจุดจังหวะที่เปิดโอกาสให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักก็แนะนำให้ไปเรื่อยๆประคองประคองไอ้เรื่องร้ายๆได้ผ่านพ้นไปแล้วรอแต่มีแต่เรื่องดีๆแหละนะครับตรงนี้ส่วนในเรื่อง Family เนี่ยชัดมากเพราะว่าดาวอังคารเราไปอยู่ในภพพันธุ Family ครอบครัวไงแสดงว่าเราต้องไปเกี่ยวข้องเช่นไป ซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือไปเคลียร์เรื่องบางอย่างเรื่องพินัยกรรมเรื่องมรดกหรือกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้หมดนะผมดูแล้วไม่เสียเพราะตอนนี้ดาวอังคารเดินหน้าแล้วและดีไม่ดีนะเดี๋ยว27พฤษภาคมไปแล้วได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านอีก วัตถุมงคลอะไรอย่างงี้มีคนมอบให้หรือเจ้าที่เจ้าทางจะมีพลังมากขึ้น เราก็ทำบุญให้ท่านด้วยโอ้โหก็เป็นอะไรที่ดีเข้าไปอีก นะครับผมก็เลยมองว่าเรื่องครอบครัวก็ปกติละกันแต่ถ้า มองว่าดาวอังคารเป็นดาวรวดเร็วฉับไวเนี่ยระวังจะขับรถไปเฉี่ยวไปชนละกันซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้แหละ เก็บข้าวเก็บของในบ้านให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวมันไปเตะไปพกช้ำดำเขียวหรือมีดบาดน้ำร้อนลวกอะไรอย่างนี้นะก็ฝากไว้ด้วย แต่ผมมาดูแล้วไม่ได้มีอะไรมากนะครับฝากไว้เนาะแล้วก็นี่ครับชอบ energy ของอาจารย์มากค่ะฟังแล้วตื่นเต้นมีพลังจังเลยเคยดูดวงไปรอบหนึ่งแล้วก็แม่นมากอันนี้ก็ชอบสไตล์การดูดวงของอาจารย์ดูย้อนหลังแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ตรงแล้วได้พลังงานดีๆนั้นไปปรับใช้ชีวิตได้อย่าง มากมายแล้วก็คุ้มค่าจริงๆขอบคุณค่ะก็คือ999แหละค่าครูคุ้มแน่นอนนะครับจองมาได้เลยถ้าอยากรู้ดาวตอนเกิดนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพก็ดูแลหน่อยดาวเรายังเป็นนิดอยู่ยังไม่ได้แข็งแรงมากหลายท่านก็ป่วยเจ็บที่ผ่านมาหรือไปหลง กับเรื่องบางเรื่องที่มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะนี้ก็กลับมามีสติสัมปชัญญะมากขึ้นเริ่มดีขึ้นเริ่มหายป่วยหายเจ็บเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะเพราะอยู่ในเรือนพันธุถ้าฟังพ่อฟังแม่แล้วจะดีนะครับ หรือฟังคุณหมออะไรอย่างเงี้ยกินยาตามแพทย์สั่ง ก็จะใช้ได้นะแล้วเดี๋ยวเดือนมิถุนาดาวย้ายนี่แหละโอ้โห รับรองวิ่งเลยทีนี้ปลอเลยฟิตเลยตอนนี้กำลังกลับมาฟิตใหม่อ่ะเหมือนนักกีฬาที่บาดเจ็บอ่ะแล้วกลับมากำลังอยู่ในช่วง recovery ฟื้นฟูร่างกาย เดี๋ยวก็จะดีขึ้นแล้วก็เลยว่าไม่ป่วยไม่เจ็บมากนะครับ นะแล้วก็ อันนี้ก็อีกท่านหนึ่งก็คือบอกว่าให้ดูดวงกับผมเสร็จฟังดวงเสร็จให้ไปทำบุญด้วยนะสวดมนต์ก็ได้อย่างท่านนี้ผมแนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่สวดติดต่อกัน3เดือนเกิดเรื่องราวดีๆมากมายขายที่ดินได้นี่ก็ได้ตังค์เยอะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกโอ้โหเงินเดือนขึ้นอีกถ้าตามดวงคือหมดโอกาสเพราะนั้นฝากทุกท่านไปทำบุญด้วยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับขอบคุณมากค่ะตอบได้ละเอียดมากใจดีตอบคำถามมากๆเลยใส่ใจรายละเอียดตามดวงเหมือนช่วยหาเข็มทิศให้มีความแม่นยำและตรงมากตอบได้ทุกคำถามจริงๆคุ้มค่ามากๆสุดยอดเพราะนั้นฝากไว้นะใครอยากได้ดีๆก็ add ไลน์ @gettwa65 มานะครับสุดท้ายครับเลขนำโชคครับที่ให้ไปถูกมาหลายงวดครับ4578ครับผมเก็งไว้เลยนะต้นเดือน48กลางเดือนไปแล้ว57นะครับตรงนี้ฝากไว้แล้วก็มีท่านนี้ขอบคุณมา นะเพราะ ได้เล่นเลขอายุถูกเห็นไหมฟังผมมันมีเกณฑ์จะได้ตังค์ด้วยนะฟังแล้วรวยครับท่านนี้ก็เปลี่ยนเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมผมก็ให้ทั้งเลขทั้งสีมงคลใครเอาไปใช้รวยขึ้นทุกคนมันดูกับผมนะรวยขึ้นนะไม่ใช่จนลงนะอยากได้อย่างนี้ก็ add ไลน์ @gettwa65 แล้วจองมาหรือไปฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ต้องทำยังไงแล้วก็มีภาพดวงด้วยดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ ก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีก9เลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน24ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับ
สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับทักมาสั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงิน199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับ